ทำนายฝัน ฝันเห็นกษัตริย์ ฝันเห็นองค์พระเจ้าแผ่นดิน หรือพระราชินี ทำนายว่า ท่านจะได้เลื่อนตำแหน่งยศทางราชการ หรือในตำแหน่งหน้าที่การงานทั่วไป หรืออาจมีโชคลาภในการเสี่ยงโชคลาภลอย ได้รับข่าวดีจากญาติผู้ใหญ่ เลขเสี่ยงโชค แปดเก้า หนึ่งเก้า ห้าเก้า สี่หก หนึ่งหก สองเก้าแปด หนึ่งเก้าแปด ห้าแปดเก้า ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ